สบายดีพี่น้อง พบพ้อกับช่องบ่าวชัยคือเก่าคือเดิมพี่น้องสบายดี เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคน สบายดีตอนค่ำๆพี่น้องห้าโมงกว่า ตอนนี้อยู่ไฮ่อยู่นาพี่น้อง หลังจากที่เฮาหยุดดำนามื้อนี้เนาะ ตั้งแต่ดำนามาเจ็ดแปดมื้อบ่หยุดมื้อนี้น้ำเบิดเบิดน้ำ บรรยากาศอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนา ข้าวที่ดำก่อนก็โอเคอยู่ ใช้ได้อยู่แต่ว่า <coughs> เบิดน้ำนะพี่น้องฝนบ่ตก ต้องท่าฝนก็เพราะว่าน้ำหนองหรือว่าน้ำพายเฮาก็มันแห้งเบิดแล้ว จูบเมื่อวานจูบสองมื้อ ข้าวก็เริ่มขึ้นแล้วยัง อืม ขึ้นไวพอแล้วได้ อาทิตย์หนึ่งตั้งก่อละ เงยหน้านาละแต่ว่าปีนี้ก็ปูหลาย กัดข้าวตะพืดตะพืออยู่ <coughs> หลานสาว หั้งพากันหั้งก็ย้ายฝุ่นแล้ว ฮ้อนอีหลีพี่น้องแดดจู้ขนาดห้าหกสิหกโมงละ ยังฮ้อนอีหลีอะลอ บรรยากาศโอเคเย็น อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนา เงียบสงบ กะสิหยุดหลายอยู่เนาะ คนดำกะ คันดำก็ช่วงนี้ก็มีแต่ดูดน้ำหนองหรือว่าน้ำพาย แต่ก็สิบ่ไหวปานใดเพราะว่า น้ำมันแพง น้ำมันแพงแล้วก็แดดโพดดูดแป๊บเดียวแห้งเบิดในไร่นาที่ดูดใส่ก็ มันก็บ่ไหวเนาะ น้ำมันก็แพง ฮ้อนก็ฮ้อนพี่น้อง น้ำมันแพงบัดดูดได้แป๊บเดียวน้ำก็แห้งเบิด อ้าโธ่ลมเย็นสบายอยู่ในร่ม เราก็ย้ายฝุ่นแล้ว เก็บภาพบรรยากาศแถวไร่แถวนา เบิ่งแหน่พี่น้องท้องฟ้า ท้องฟ้านะโอ้ยสีคักอีหลี อันนี้ถือว่าดำแรกๆเลยเด้ มื้อแรกเลยนี่นะ เขยหล้าก็ได้ดำอยู่ไร่นี่นะ เขยหล้ามาซอยมื้อแรก กับน้องสาวหล้า หลังจากต่อมาก็มีเขาสาวจอยสาวเอื้อยกับแม่น้องเทนเนาะ พอเขาสลาเขาเขยหล้าก็ยุ่งคือว่าแหล้วเนาะ ได้มา คาเวียกคาการไปก็โอ้ยนี่นะ พายเฮาดำแบบบ่ได้ไถ <coughs> ดำบ่ได้ไถเด้นี่นะพี่น้อง เขาไถรอบเดียวเขาแต่เขาดุดให้หรือว่าเขาจกให้เนาะ มาดำ เบิดมื้ออันพายนี่นะ ดำตั้งเจ็ดแปดคน เฉพาะเฮาก็ห้าบ่หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเนาะ น้องชายแล้วก็ อ้าย มาซอย กะปูในลายอันนี้อันนี้ก็แต่มันเป็นหนองผายเด้ กะปูแห่งกะลายกัดแบบ อ๋อ ก็ยังหลายเติบอยู่ มันก็เบิดก้าสี่ตาห้าตา ยังก้าตั้งหกเจ็ดตาอ๋ออันนี้หมักผักหรือหมักอึ ปลูกไว้ในคันผาย อันนี้ปลูกไว้ก็งัวบ่กินเด้ มันก็สำบายเด้เราพอได้กินบัดยาม นี่เห็นบ่พี่น้อง ที่ <coughs> เห็นใบข้าวหล่นอยู่แถวนั้นนะก็คือกระปู กัดอะเลียรอกระปูนะ โอ้เด้อ กระปูกัดอะเลียรอปีนี้นะ ที่จริงข้าวแล้วกำลังงามขึ้น แล้วกระปูก็กัดเอากัดเอา แดดร้อน คองฝนหาฝนยามใดก็บ่ตกเนาะ เกินไปแล้ว เขาเจ้าว่าอลีสิแล้งอัน ช่วงกลางเดือนช่วงเดือนนี้แล้วเพิ่นแม่นอลีฝนถึงโซ กบหรือเขียดอัน ข้าวบ่มีน้ำในไร่นาที่ดำมันก็เหี่ยวเบิดแล้วมันบ่ทรงตัว มันบ่งามขึ้นก็มันคือทรงแบบ หลอดๆ อื้อนี่แหละกระปูกิน ดำใหม่ตลอดมีอ้ายอัน มาดำอยู่คู่มือว่าหั่นน่ะ มาแซมเนาะกระปูกิน พายแบบนี้เห็นกันแล้วแล้วกระปูลาย มันก็หยุดมื้อนี้แหล้วพี่น้องแต่ว่ามื้อเช้านี่ก็ดำอยู่ ซ้ำมื้อวานนี่มันพอดีบ่แล้ว อันนี้เอาเฟือก มาปลูกไว้ในนี้คือสิเป็นอยู่ดอก ปลูกแป๊บเดียวขึ้นแล้ว ก็เขาเจ้ายังดำอยู่ดูดจูบเอาในพายใหญ่ เฮาน่ะหยุดแล้วเฮาเบิ่งแล้วมัน มันบ่รอดดอกคันจูบดำก็ น้ำมันแพง น้ำมันแพงก็บอกว่ามัน มันแห้งดินแห้งก็ดอก จูดก็แป๊บเดียว ไอ้ยาพี่น้อง เจอแล้วพี่น้องเจอแล้ว งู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  มื้อนี้วันหยังวันอังคารบ่ เออบ่แม่นงูเลขสิออกเลขงูบ่วะ อือโทษเจองูพรสิงให้สิพ้อเนื้อคู่เนาะ อันนี้นะมันมาหากินอัน กบกินเขียดกินปูกินปลาในน้ำคอน อืม จนดิ้นเบิดเมื่อกี้นะฮะ ไปแม่ คนละทางเด้อ ว่ายังบ่หลายก็หลาย โอ้ยังหลายเติบพี่น้อง พอบ่ครึ่งก็ครึ่งอยู่ก็ มันดำนาบ่เป็นแถวเป็นดำนา ไปตามน้ำเรื่อยๆน้ำเท่าใดดำในหั่น แต่ว่าไร่นี่ ไร่นี่นี่แหละนี่ยังเท่านี้ไร่นี่ ได้อยู่มื้อหนึ่งไร่นี่นะ เออบ่แม่นไร่นี่เนาะอันพังนี่นะนวลหินแห่นี่ ดำอยู่มื้อหนึ่งเบิดมื้อนะถือว่าก็แล้วเสร็จสิ้น คันสิยังหลายก็พู้นแหล้วพังพู้น มีแต่ไร่แม่ใหญ่ มีแต่ไร่นาใหญ่ๆเอาไร่นาประมาณ ซาวกว่าไร่น้อยนะ พังนะ อ้าขนาดสิหกโมงแล้ว โพดโพว่าแดดเนาะ สิได้กินข้าวอยู่บ่ปีนี้ ซื้อปุ๋ยบัดหนักแล้ว บัดดำนามาหว่านปุ๋ยเพราะว่าน้ำแห้งเบิด ข้าวนี่ละสิตายเบิด ข้าวกำลังพวม ขึ้นงามๆเพราะว่าเนาะ ฝนพัดทิ้งช่วง จะเฮ็ดจั่งใด เพราะว่าแล้วเรากำหนดบ่ได้ ต้องรอทาง เทิงอย่างเดียวว่าสิส่งมาให้มื้อใด เบิ่งทรงคือสิดนแท้ฝนนี่เนาะ รอวันศีลหรือว่าวันพระ โส่วนมากฝนสิตก ถ้าบ่มีในช่วงวันศีลกับวันพระแล้วก็เย้ย มันสิยากกว่าก็หนักไปกว่าเดิมได้แบบนี้ เขาเจ้าดำนา ดำนาแลง หนึ่งสองบ่ ไถนาอยู่พี่น้อง ดำดูดไปกะ บ่ดูดก็จักสิเฮ็ดแนวใด คันน้ำคันผายใหญ่หนองกว้างก็พอดูดอยู่ คันคือของเราพัด <coughs> น้ำก็บ่หลาย ดูดไปดูดไปคือจั่งว่า ตกใจว่าบ้าคือว่าเบิดแหละ มื้อเช้านี้ดำนี่ส่งท้ายนี่ ส่งท้ายก็ส่งท้ายนิดเดียวดอกมื้อเช้านี้นะ ดำเมื่อวานนี้ตอนแลงบ่แล้วกาเบิดก่อน จนมืดจนค่ำ น้ำในพายก็ยังบ่หลายก็เลยโจะก่อนเบิ่งสถานการณ์ก่อน น้ำมันก็เบิดน้ำมันไถ <coughs> น้ำมันรถไถก็เบิดยังบ่ได้ไปเอา น้ำมันดูดก็เบิด อ๋อมื้อเช้านี้ก็พี่อ้ายว่าสิดำดำในหั้นเนาะ ดำในหั้น คันฝนตกมานะห้อย รวดเบิด หืมเบิ่งแหน่พี่น้องท้องฟ้า โพดโพ คือสิบ่ตกนี่แหล้วเบิ่งคือสิแสงแบบ หืมแบบสว่างจริงๆโลด จะได้เข้าบ้านนะพี่น้องค่ำส่ำนี้ล่ะบ่ได้มีเวียกเบิดเวียกละ <coughs> ให้หลานสาวเขาก่อน เราสิตามทีหลัง โอ้ยนี่เป็นตาสงสารอันนี้นะ <coughs> น้ำบ่มีบ่ถึงเนาะ มันสิสูงหม้องนี้นะ คันบ่น้ำ หลายอีหลีพู้น มันเป็นหนักหม้องลุ่ม นั่นแหละพี่น้องเราก็สิได้ลาคลิปก่อนเนาะพี่น้องเนาะเก็บภาพบรรยากาศอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนากับทุ่งนาแห้งแล้งแหน่จักหน่อยจังได๋ครับ บ่าวไซก็ขอมกขอบใจเนาะ เอฟ ซี เบิดสุขุสุคน ที่เข้ามาเบิ่งมาชมช่องบ่าวไซฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้อง กดกระดิ่งแจ้งเตือนฝากเบิ่งชมเบิ่งเชียร์ ช่วยอยู่ช่วยดันบ่าวไซเด้อพี่น้องฝากจังไดก็เอ้า ไว้พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สบายดี